หนู
สวัสดีจ้า
เอาแล้วมันอันไหนเป็นอันไหนวะเนี่ย
เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
นี่ครึ่งตัวตา
อยู่กินท่าวุ้งลพบุรีนู่นแม่ค้าคนสวย
ตัวตา อ่ะอันนี้ครึ่งตัวปะ
อืม
อันนี้ของมาตามเหรอ
วันนี้เรามาซื้อไก่วิเชียรกัน
แต่นะชิมด้วย นี่มันครึ่งตัวหรือตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งลูกน้องกินไหมคะ
ไก่วิเชียรนี่อยู่กันทั่วประเทศไทยจริงๆเลยนะ
อันนี้ร้อนนะ
ใช่ไหมลูก
ร้อนลูกร้อนมาก
วันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้น้องเฌอแตมสามขวบเต็ม Happy birthday to you Happy birthday to you
มา ร้อนลูกร้อน
Happy birthday to you เมื่อคืนร้องเพลงกับตานัดยายแป๊ดสนุกไหมลูก
ตอนนี้เน็ตหมดแล้วทั้งมือถือแม่มือถือป้า
<laughs>
อะไรอ่ะ ไปก็
เน็ตเน็ตเน็ตปีอ่ะลูก เน็ตรายปี
น้องไม่อยากให้มันมีเน็ตรายปีเลย
มีมีมันมีเน็ตรายเดือนเราก็เป็นเดือนต่อเดือนนะลูก มันจะหมดเร็วกว่านี้
ร้อนนะลูก
โอเค
มันร้อนอยู่ โอ้ยร้อน
อ้าวบ๊ายบาย
อืมลอกหนังเลยนะท่านพี่เนี่ย เอา
อ่ะ
เอาข้าวเหนียวด้วย